สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำไข่กระทะกันนะคะ ไข่กระทะก็เป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะ อุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่ตัวส่วนที่ทำเป็นกระทะของไข่กระทะนะคะ วัตถุดิบก็มีไข่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ ต้นหอมซอยเราจะเอาแต่ส่วนที่เป็นใบเขียวนะคะ หมูรวนค่ะ เป็นหมูบดนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย ซีอิ๊วนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วเราก็เอาไปรวนนะคะ ปูอัดค่ะ หมูยอค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็ทาน้ำมันที่กระทะนะคะ หรือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะใช้เนยก็ได้นะคะ แต่ของเราจะใช้เป็นน้ำมัน เพราะว่าเวลาเราใช้เนยถ้าเราเปิดไฟแรงเกินไปอ่ะ เนยมันจะไหม้แล้วมันจะมีรสขมที่ไข่นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟเบาเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องที่เราจะกินลงไปเลยนะคะ หมูยอ ปูอัด หมูบดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกเลยค่ะ ปิดฝานะคะ รอเขาสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ สุกแล้วเราก็ยกออกได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เราจะทำแต่ไข่นะคะ แล้วก็โรยหน้าของที่เราเตรียมไว้นะคะ มันก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนจะชอบนะคะ บางคนก็เขาจะทำไข่ให้สุกแล้วก็มาโรยเครื่องตกแต่งทีหลัง อันนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเครื่องทีหลังนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเราทำให้สุกแล้วนะคะ แล้วเรามาแต่งกันทีหลังนะคะ หมูยอไส้กรอกปูอัดพวกนี้เราเอาไปรวนก่อนนะคะ เอาไปลวกก่อนนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่กระทะของเราเป็นแบบที่มาแต่งหน้าทีหลัง ส่วนอันนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ ทานกับกาแฟหรือโอวัลตินได้เลยนะคะ เป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ เป็นอาหารเช้าที่ทำง่ายๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ